สิทธิประโยชน์ของผู้มีบัตรคนพิการ ผู้พิการสามารถได้รับสิ่งอำนวยความสะดวก สวัสดิการ และการช่วยเหลือจากรัฐ ดังนี้ สิทธิคนพิการด้านการแพทย์ คนพิการสามารถใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าสำหรับคนพิการได้ที่สถานพยาบาลของรัฐทุกแห่ง โดยไม่ต้องมีใบส่งต่อ และได้รับสิทธิด้านการแพทย์เฉพาะสำหรับคนพิการ ได้แก่ จิตบำบัด พฤติกรรมบำบัด กิจกรรมบำบัด เป็นต้น สิทธิด้านการศึกษา คนพิการสามารถเข้ารับการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ตั้งแต่แรกเกิด หรือตั้งแต่ที่พบความพิการ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่เริ่มเข้าเรียนจนถึงปริญญาตรี สิทธิคนพิการด้านอาชีพ 1. การฝึกอาชีพคนพิการ คนพิการสามารถเข้ารับการฝึกอาชีพจากหน่วยงานต่างๆ ของรัฐที่เกี่ยวข้อง โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย 2. การจ้างงานคนพิการ กำหนดให้นายจ้างเจ้าของสถานประกอบการที่มีลูกจ้างหรือผู้ปฏิบัติงานตั้งแต่ 100 คนขึ้นไป ต้องรับคนพิการเข้าทำงาน 1 คน เศษของ 100 คน ถ้าเกิน 50 คน ให้รับคนพิการเพิ่มอีก 1 คน กรณีนายจ้างหรือสถานประกอบการไม่รับลูกจ้างคนพิการ มีทางเลือกอยู่ 2 ทางคือ 1. การส่งเงินเข้ากองทุนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการมาตรา 34 2. การจ้างงานคนพิการตามมาตรา 35 เช่น การจัดสถานที่จำหน่ายสินค้าหรือบริการ การจ้างเหมาช่วงงาน เป็นต้น การกู้ยืมเงินเพื่อเป็นทุนประกอบอาชีพสำหรับคนพิการ 1. กรณีแบบรายบุคคล ให้รายละไม่เกิน 60,000 บาท หากเกินจะพิจารณาเป็นรายๆ รายละไม่เกิน 120,000 บาท ผ่อนชำระภายใน 5 ปี โดยไม่มีดอกเบี้ย 2. กรณีแบบรายกลุ่ม ให้กลุ่มละไม่เกิน 1 ล้านบาท ผ่อนชำระภายใน 5 ปี โดยไม่มีดอกเบี้ย สวัสดิการเบี้ยความพิการ คนพิการจะได้รับเบี้ยความพิการเดือนละ 800 บาท โดยคนพิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปี จะได้รับเบี้ยความพิการเดือนละ 1,000 บาท บริการล่ามมือภาษาไทยสำหรับผู้พิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมาย สามารถใช้บริการต่างๆ ได้ดังนี้ 1. การใช้บริการทางการแพทย์หรือสาธารณสุข 2. การสมัครงานหรือติดต่อประสานงานการประกอบอาชีพ 3. การร้องทุกข์ กล่าวโทษ หรือเป็นพยานในชั้นศาลพนักงานสอบสวน หรือพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายอื่น 4. การเข้าร่วมประชุม สัมมนา หรือการฝึกอบรม 5. การติดต่อหน่วยงานภาครัฐ หรือรับบริการสาธารณะอื่น ๆ สวัสดิการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับผู้พิการ เพื่อความสะดวกในการดำรงชีวิตประจำวัน เช่น การปรับปรุงห้องน้ำ ติดตั้งราวจับ พื้นผิวทางเดิน เป็นต้น ในอัตราเหมาจ่ายรายละไม่เกิน 40,000 บาท การจัดบริการผู้ช่วยคนพิการ โดยผู้ช่วยคนพิการจะช่วยเหลือผู้พิการที่ไม่สามารถปฏิบัติกิจวัตรที่สำคัญได้ด้วยตนเอง และช่วยเหลือคนพิการในการเข้าไปมีส่วนร่วมทางสังคม ผู้ช่วยคนพิการมีคุณสมบัติดังนี้ 1. มีสัญชาติไทย 2. อายุ 18 ปีขึ้นไป 3. มีความรู้อ่านออกเขียนได้ 4. มีประสบการณ์ในการช่วยเหลือหรือฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ 5. มีเจตคติที่ดีต่อคนพิการ 6. ผ่านการอบรมหลักสูตรผู้ช่วยคนพิการระดับพื้นฐาน และมีการยื่นจดแจ้งเป็นผู้ช่วยคนพิการแล้ว การจัดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ หน่วยงานราชการสามารถของบสนับสนุน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานสำหรับคนพิการอย่างน้อย 5 ประเภท ได้แก่ ทางลาด ห้องน้ำ ที่จอดรถ ป้ายและสัญลักษณ์ และบริการข้อมูลข่าวสาร การช่วยเหลือทางกฎหมาย คนพิการสามารถขอความช่วยเหลือทางกฎหมาย และจัดหาทนายความแก้ต่างทางคดี เช่น การให้คำปรึกษาทางกฎหมาย การจัดทำนิติกรรมสัญญา เป็นต้น การลดหย่อนค่าโดยสารสาธารณะสำหรับคนพิการ โดยคนพิการต้องแสดงบัตรประจำตัวคนพิการต่อหน้าเจ้าหน้าที่ประจำสถานีแต่ละแห่งทุกครั้ง เพื่อเจ้าหน้าที่ประจำสถานีจะได้อำนวยความสะดวกในการเดินทางได้อย่างถูกต้อง การคุ้มครองสวัสดิภาพ คนพิการที่ประสบปัญหาทางสังคม ไม่มีที่อยู่อาศัย ขาดผู้ดูแล สามารถเข้ารับการคุ้มครองสวัสดิภาพ ในสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการ เงินสงเคราะห์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน อยู่ตามลำพัง ไม่มีผู้ดูแล หรือครอบครัวคนพิการที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน ขาดแคลน ส่งผลกระทบต่อการดูแลคนพิการ ให้ความช่วยเหลือเป็นเงินหรือสิ่งของ เครื่องอุปโภค บริโภค ครั้งละไม่เกิน 3,000 บาทต่อครอบครัว และปีละไม่เกิน 3 ครั้ง มาตรการภาษีสำหรับคนพิการ 1. คนพิการจะได้รับการยกเว้นภาษี ปีละไม่เกิน 190,000 บาท 2. ผู้ดูแลคนพิการหากลดหย่อนภาษีค่าอุปกรณ์การเลี้ยงดูคนพิการได้สูงสุดไม่เกิน 60,000 บาท โดยบัตรประจำตัวคนพิการต้องไม่หมดอายุภายในปีภาษีนั้น เพราะคนพิการควรได้รับสิทธิอันพึงมีพึงได้